โอเคเอาละนะครับ ก็ เพิ่งจะเช็คมาเนาะว่า เก็บแต้มถึง และก็เราจะมาสุ่มกันนะครับวันนี้ เรามาดูกันสิบโลได้อะไรบ้าง ไป มา อะไรเอ่ย ไหนดูสิ ปอมปอมให้อะไรมาสีม่วง สีม่วงอีกแล้ว เออ ข้ามแบบรัวๆ โอเค ได้ดานเหิงมา ตัวได้ใช้อยู่ โอเคหมดละอ่ะสิบโลได้แค่นี้แหละ อะไรอะแจกชิ้นส่วนตัวละครเยอะๆหน่อยไม่ได้หรือไงวะ อีแม่ง หมั่นไส้เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็อีกนานเลยกว่าจะได้ตัวอื่น โอเค ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวอัพด่านเหิงก่อนแล้วกัน